การเจริญสัมพันธไมตรีกับโปรตุเกส ชาติแรกที่เข้ามาเจริญพระราชไมตรี ความสัมพันธ์อันดีระหว่างกรุงสยามกับโปรตุเกส ซึ่งเป็นชาวตะวันตกชาติแรกที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีตั้งแต่ต้นสมัยกรุงศรีอยุธยา และได้ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นผลให้มีเรือสำเภาไปมาค้าขายกับโปรตุเกสที่มาเก๊าได้โดยสะดวก ทำให้การค้าขายในพระนครเจริญมั่งคั่งขึ้น เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้มีการพัฒนาพระราชไมตรีกับโปรตุเกสจนถึงระดับมีการตั้งกงสุลมาประจำในกรุงเทพมหานคร นับเป็นเหตุการณ์สำคัญทางการทูตสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ที่ก้าวหน้าขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ ดังมีความบันทึกอยู่ในพระราชพงศาวดารโดยสรุปคือ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด เรือกำปั่นออกเดินทางจากมาเก๊าถึงปากน้ำเจ้าพระยา ทรงโปรดให้จัดการต้อนรับคณะทูตด้วยพระราชไมตรีอันดีตามธรรมเนียม เช่น พระราชทานสิ่งของเครื่องใช้ อาหารการกินเป็นของทักทูต จัดที่พักให้ ที่สำคัญคือเสด็จออกรับแขกเมืองอย่างเต็มยศ ให้นายคาร์ลอส มานูเอล ดาซิเวรา ทูตโปรตุเกสที่คนไทยเรียกว่านายกรดเข้าเฝ้าณท้องพระโรง พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยมไหศูนย์พิมาน การเจริญสัมพันธไมตรีในครั้งนั้นประสบผลเป็นอย่างดียิ่ง เพราะในปีต่อมาอุปราชโปรตุเกสประจำอินเดียที่เมืองปัว ได้แต่งตั้งนายคาร์ลอสหรือนายคารสกลับเข้ามาทำสัญญาทางการค้าและเจริญพระราชไมตรีในฐานะผู้แทนพระองค์พระเจ้าแผ่นดินแห่งโปรตุเกส หลังจากการเจรจาทำสัญญาบรรลุผล นายคาร์ลอสได้รับการแต่งตั้งเป็นกงสุลประจำกรุงเทพมหานคร ทรงโปรดให้เข้าพำนักณบ้านที่เคยพระราชทานให้องค์เชียงสือเคยพำนักอยู่มาแต่ก่อน โดยทรงโปรดให้ปักธงชาติโปรตุเกสอย่างสง่างามริมฝั่งเจ้าพระยา เป็นสถานกงสุลแห่งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ ระหว่างที่กงสุลคาร์ลอสปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนั้น ได้อำนวยความสะดวกจัดหาสิ่งของที่ทางการต้องประสงค์หลายครั้ง จึงได้รับพระราชทานยศตามแบบขุนนางไทย ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้นายคาร์ลอสมานูเอล ดาซิเวรา รับราชการเป็นขุนนาง พระราชทานตำแหน่งให้เป็นหลวงอภัยพาณิชย์ เป็นบำเหน็จความดีความชอบก่อนจะพ้นหน้าที่กลับไปในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด คาร์ลอส เดอมานูเอล ซิเวรา รับมอบที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ และทรงมีพระบรมราชานุญาตให้เป็นสถานที่พำนักกงสุลและทำการค้า ปัจจุบันคือสถานทูตโปรตุเกสประจำประเทศไทย นับเป็นหลักฐานการเจริญพระราชไมตรีกับชาติตะวันตก ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงวางแบบอย่างเอาไว้ให้เป็นผลดีกับชาติบ้านเมืองสืบมา